เอาสวัสดีผมสวัสดีดมหืมอ่าสวัสดีตอนฝนตกรินสดสดใสใสอ้าววันนี้เชฟกระทะไฟฟ้าไม่มา เชฟกระทองแดงกระทะทองแดงไม่มีแต่ผมเชฟเอียนอ๋อไม่ใช่ดิอ่าไม่ใช่เชฟก็ทำได้ครับ นี่เราจะมาสาธิตวิธีการทำปลาร้าครับปลาร้าเขาเรียกว่าปลาร้าอะไรดีวะนี่ครับผมเขามาบีบมะนาวใส่แล้วก็ตามด้วยผงชูรสโอ้ยแซ่บอย่าบอกใครจะขึ้นง่ายเทลงไป บอกอันนี้เป็นสูตรเขาเรียกว่าสูตรมาจากไอ้เขมรแดงไม่ใช่ดิ <laughs> สูตรดั้งเดิมครับนะปลาร้าไม่ละครสีสวายเค็มเหมือนคนทำกับนะบีบไป ว้าวนะ เฮ้ยจับแต่น้ำลายแตกกระจายนี่ครับวิตามินซีสูงเลยครับบักดาวเดี๋ยวบีบลงไป บอยนี่ครับเนาะ อ่าเขาเรียกว่าปลาร้าไอ้ยังวัว นี่ครับอ่านมันนะเขาบีบมะนาวใส่แล้วก็ชูรสใส่คำนะอันนี้ละละพอพอได้อยู่นะได้อยู่ได้ได้ได้อยู่ได้เยอะ อ่ะโอเคนะครับเราจะอืม ผมเชื่อว่าหลายคนจะน้ำแตกไม่ใช่น้ำลายแตกเหมือนกันครับอืมแต่เซฟขนาดอ่ะเลยครับผม จำเบะจำเบะ